สวัสดีค่ะ นักธุรกิจ Success More ทุกๆท่าน ดิฉันณัฐพัฒน์นันทพันธ์ ในซีดีแผ่นนี้นะคะ ดิฉันรับบทบาทในส่วนของการมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ของบริษัท Success More นะคะ ว่ามีผลิตภัณฑ์กลุ่มใดบ้าง มีผลิตภัณฑ์ตัวใดบ้าง และวิธีการใช้วิธีการทานที่ให้ผลชัดเจนที่สุดนั่นเองนะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์ของบริษัท Success More นะคะ เรามีคอนเซปต์ในเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ออกมานะคะ อย่างแรกเลยก็คือผลิตภัณฑ์ต้องมีคุณภาพสูงนะคะ เห็นผลในการทาน เห็นผลในการใช้ชัดเจน และที่สำคัญนะคะ ในเรื่องของราคาเหมาะสม ลูกค้าที่ซื้อทานครั้งหนึ่งแล้วนะคะ สามารถซื้อซ้ำได้นะคะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของ Success More นะคะ เราแบ่งกลุ่มในเรื่องของกลยุทธ์ด้านผลิตภัณฑ์ออกเป็น สาม กลุ่มด้วยกันนะคะ ผลิตภัณฑ์กลุ่มแรกค่ะ ได้แก่สินค้าที่เกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ สินค้ากลุ่มที่สองเป็นสินค้านำกระแส ซึ่งสินค้านำกระแสนะคะ ใน Success More เนี่ยถูกออกแบบมาว่า วัตถุดิบตัวไหนก็ตามนะคะ ที่ใหม่ในท้องตลาดนะคะ ก็จะถูกนำมาคิดเป็นผลิตภัณฑ์ของเรานั่นเองนะคะ กลุ่มที่สามค่ะจะเป็นกลุ่มสินค้า killer นะคะ เป็นตัว killer product เป็นผลิตภัณฑ์ที่ในท้องตลาดมีอยู่หลายมากมายหลายยี่ห้อนะคะ แต่ Success More ออกแบบมาเพื่อให้ดีกว่าสินค้าที่มีอยู่แล้วในท้องตลาดนั่นเองนะคะสำหรับในด้านของกลุ่มผลิตภัณฑ์ของ Success More บ้าง ตอนนี้นะคะ กลุ่มผลิตภัณฑ์ของ Success More ถูกแบ่งออกเป็นนะคะ ห้า กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกนะคะ ได้แก่กลุ่มของอาหารเสริมค่ะ ชื่อว่า Nutinol นะคะ กลุ่มที่สองค่ะจะเป็นกลุ่มของ Body Shear ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ส่วนตัวนะคะ และกลุ่มที่สามค่ะจะเป็นกลุ่มของ S Mone ค่ะ อยู่ในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสกินแคร์แล้วก็ cosmetic นั่นเองนะคะกลุ่มที่สี่เป็นกลุ่ม Neatly Home ค่ะ กลุ่ม Neatly Home เนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ใช้ภายในบ้านนะคะ และกลุ่มสุดท้ายค่ะ เป็นกลุ่มสินค้าที่ช่วยเพิ่มผลิตผลทางการเกษตรชื่อว่า Rain นั่นเองพูดถึงสินค้ากลุ่มแรกก่อนนะคะ กลุ่ม Nutinol ฉันมั่นใจว่าสินค้ากลุ่มนี้น่าเป็นกลุ่มที่หลายท่านทานแล้ว หลายท่านทานแล้วแทบทุกตัวเลย แล้วก็หลายท่านเห็นผลจากการทานสินค้าตระกูล Nutinol ชัดเจนมากๆ จริงๆผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในตระกูล Nutinol นะคะ แบ่งออกเป็นหลายหมวดที่ช่วยในเรื่องของสุขภาพแตกต่างกันไปนะคะ อย่างกลุ่มแรกที่อยากจะแนะนำนะคะ เป็นเซตที่เกี่ยวกับเรื่องของการดีท็อกซ์นะคะ บล็อก แล้วก็ burn เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วย แล้วก็ดูแลรูปร่างดูแลสัดส่วนอย่างเป็นธรรมชาตินั่นเองนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่จะพูดถึงเลยนะคะ ได้แก่ตัวไฟโตวีนะคะ ไฟโตวีหนึ่งกล่องเนี่ยมีทั้งหมด สิบห้า ซองนะคะ การทานส่วนใหญ่ตามคำแนะนำนะคะ ก็คือเราชงใส่น้ำประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ สามารถชงได้ในน้ำเย็นจัดได้เลยนะคะ น้ำหนึ่งแก้วนะคะ ต่อไฟโตวีหนึ่งซอง ชงทานก่อนนอนค่ะ แล้วก็ไฟโตวีส่วนใหญ่จะออกฤทธิ์นะคะ ภายใน แป ดถึงสิบสอง ชั่วโมง ตัวไฟโตวีนะคะ จุดเด่นของเขาเลยคือ หนึ่ง เป็นดีท็อกซ์ที่รสชาติอร่อยมาก ตัวนี้จะเป็นรสกีวีนะคะ ทานง่าย ตัวนี้จะมีใยอาหารจากผักแล้วก็ผลไม้นะคะ แต่จุดหลักที่ทำให้ไฟโตวีเนี่ยสามารถช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายได้ชัดเจนเลยก็คือเขาจะมีในส่วนของไคโตซานด้วยนะคะ เป็นตัวที่ช่วยดักจับไขมัน แล้วก็หลายท่านทานแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะหน้าท้องยุบลงระบบขับถ่ายดีขึ้นนะคะ จริงๆตัวดีท็อกเนี่ยจุดหลักนะคะหนึ่งเขาจะช่วยเพิ่มใยอาหารนะคะในระบบของการขับถ่าย ดีต่อการขับถ่ายแน่นอนตัวนี้นะคะ ข้อที่สองค่ะเขาจะช่วยให้การดูดซึมสารอาหารดีขึ้นนะคะ เมื่อลำไส้สะอาดเนี่ยการดูดซึมก็จะเริ่มดีขึ้นตามลำดับแน่นอนนะคะ และจุดเด่นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญอย่างที่ชนบอกไว้ก็คือไฟโตวีเนี่ยเป็นรสกีวีถือว่าเป็นดีท็อกที่รสชาติอร่อย แล้วก็ชงง่ายชงสะดวกทานง่ายมากๆ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปนะคะที่ช่วยในเรื่องของการบล็อกแล้วก็ burn ไขมันนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัว Nutinol Coffee ตัว Nutinol Coffee เนี่ยมี สอง รสชาติด้วยกัน อย่างกล่องสีเขียวที่ชนถือนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว Brazilian Arabica นะคะ เป็นกาแฟอาราบิก้ารสชาติดีนะคะ รสชาติกลมกล่อมเหมาะสำหรับคนที่ชอบทานกาแฟอยู่แล้ว แต่อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้จะเป็นกล่องสีเหลืองนะคะ ตัวนี้จะเป็น Classical Hazelnut ตัวนี้จะรสชาติหอมหวานมันเหมาะกับคนที่เพิ่งทานกาแฟใหม่ๆ หรือว่าไม่ชอบรสชาติความขมของกาแฟนั่นเองนะคะ จุดเด่นของตัว Nutinol Coffee นะคะ ตัวจุดเด่นเลยก็คือ หนึ่ง ตัวนี้เป็นกาแฟอาราบิก้าอย่างที่บอกค่ะ คาเฟอีนต่ำนะคะ เหมาะกับคนที่เอ้ยยังไม่เคยทานกาแฟหรือว่าเริ่มทานกาแฟใหม่ๆนั่นเองนะคะ ข้อสองค่ะ ตัวนี้เป็นกาแฟผสมคอลลาเจนด้วย และเป็นคอลลาเจนเกรดคุณภาพนะคะ ที่สามารถทนความร้อนได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เพราะฉะนั้นสามารถชง Nutinol Coffee ในน้ำร้อนโดยที่คอลลาเจนไม่เสียคุณภาพไปนะคะ จริงๆตัวนี้นะคะชนแนะนำลูกค้าส่วนใหญ่ว่าก่อนอาหารมื้อเย็นเนี่ยอย่างน้อยนะคะ ครึ่งชั่วโมงสามารถทานได้หนึ่งแก้วก่อนเลย ส่วนมื้ออื่นก็แล้วแต่ตามสะดวกที่ใครอยากทานกาแฟเวลาไหนนะคะ เพราะที่สำคัญนะคะใน Nutinol Coffee เนี่ยจะมีสารสกัดจากฮูเดียค่ะ ตัวนี้จะเป็นใยอาหารด้วยนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ช่วยลดความอยากอาหารนะคะ มันก็จะทำให้เราสามารถทานอาหารมื้อนั้นได้น้อยลงด้วยนะคะ เป็นการควบคุมอาหารแบบธรรมชาติไปในตัวด้วย แล้วก็สารสกัดที่สำคัญใน Nutinol Coffee นะคะ ตัวแรกก็คือสารสกัดจากถั่วขาว สารสกัดจากถั่วขาวเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดการสะสมของไขมันใหม่นะคะ ถั่วขาวเนี่ยจะมีส่วนช่วยในกระบวนการนะคะ การเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล แล้วก็เอาเปลี่ยนน้ำตาลเป็นไขมันนั่นเองอ่ายกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติเราทานข้าวไปหนึ่งจานสารสกัดจากถั่วขาวเนี่ยจะช่วยกำจัดแป้ง หก
1 8สิบหกเปอร์เซ็นต์ ออกมากับอุจจาระค่ะ ส่วนอีก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเอามาเผาผลาญ เผาผลาญเป็นพลังงานใช้ในร่างกายนั่นเองนะคะ สารสกัดที่สำคัญอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ผ่านไปแล้วนะคะ กับตัวบล็อกในเรื่องของการบล็อกแป้งบล็อกไขมัน ในส่วนของตัว burn นะคะ สารสกัดที่สำคัญจะเป็นตัวของ L-Carnitine ตัว L-Carnitine นะคะจะช่วยดึงไขมันที่เราสะสมไว้ในร่างกายเป็นไขมันเก่านะคะนำมาเผาผลาญใช้เป็นพลังงานใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้หุ่นเรากระชับขึ้นเพรียวขึ้น firm ขึ้นนั่นเอง ใน ตัว Nutritional Coffee จะมีสองไซส์นะคะ ถ้าเกิดเป็นไซส์เล็กเนี่ยจะอยู่ที่สิบซองนะคะ แต่สำหรับตัว อาราบิก้าตัวนี้นะคะก็จะมีสองไซส์ด้วยกันก็คือจะมีไซส์ใหญ่ ตัวนี้จะอยู่ที่สามสิบซองนะคะ แล้วก็จะมีไซส์เล็กอยู่ที่สิบซองนั่นเอง รายการต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวนะคะทำให้ผิวดู bling ดู bright แล้วก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระทำให้เรามีผิวพรรณที่ดีขึ้นนะคะ อย่างตัวที่จะแนะนำก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวมอคอลลาเจนนะคะมอคอลลาเจนเป็นคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมต่อซองในหนึ่งกล่องเนี่ยประกอบด้วยทั้งหมดสิบห้าซองด้วยกันนะคะ วิธีการทานง่ายๆเลยตัวมอคอลลาเจนนะคะ สามารถชงใส่น้ำเย็นได้เลยนะคะ ตื่นเช้ามาดื่มมอคอลลาเจนได้เลยหนึ่งแก้ว จะได้ในเรื่องของความสดชื่นจากวิตามินซีด้วยนะคะ ค่ะพูดถึงคอลลาเจนกับผิวพรรณก่อนแล้วกันนะคะ จริงๆการทานคอลลาเจนเนี่ยหนึ่งแหละทำให้ผิวพรรณแต่งตึงขึ้นนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อคนเราอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปคอลลาเจนลดลง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และคอลลาเจนจะหยุดผลิตจริงๆเมื่อเราอายุ สี่สิบห้า ปีนั่นเองนะคะ เราสังเกตสมัยก่อนเวลาเด็กๆเนี่ยโอ้โหผิวพรรณแต่งตึงสวยงามมากๆ แต่ตอนนี้เนี่ยเมื่อเวลาผ่านล่วงโรยไปนะคะ ผิวของเราเนี่ยก็มีปัญหาร่วงโรยเหี่ยวย่นตามลงมานะคะ คราวนี้เนี่ยในส่วนคอลลาเจนก็จะช่วยในเรื่องของการเติมคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินให้ผิวนั่นเอง แต่จริงๆแล้วนะคะคอลลาเจนเนี่ยมันไม่ได้ช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวพรรณเต่งตึงขึ้นอย่างเดียวนะคะ มันมีผลต่ออวัยวะอย่างอื่นในร่างกายด้วย ยกตัวอย่างเช่นกระดูกของเรานะคะ ตามข้อต่อกระดูกต่างๆเนี่ยจะมีกระดูกอ่อน ตรงนั้นนะคะจะมีคอลลาเจนตัวหนึ่งที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเองนะคะ ชื่อว่าคอลลาเจน type ทู ซึ่งคอลลาเจนตัวนี้ก็จะลดลงเรื่อยๆเมื่ออายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ และไม่สามารถหาซื้อคอลลาเจนตัวนี้กินในท้องตลาดได้ค่ะ แต่การทานคอลลาเจนนะคะที่เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนเปปไทด์หรือว่า hydrolysate ก็ตามเนี่ยจะช่วยกระตุ้นนะคะให้ร่างกายสร้างคอลลาเจน type ทู ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทำให้ตามข้อต่อกระดูกเนี่ยมีคอลลาเจนตัวนี้แล้วก็สามารถยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็รองรับการเสียดสีได้เป็นอย่างดี ลดโอกาสที่เราจะปวดตามข้อนะคะ เวลา
เคลื่อนไหวเนี่ยก็จะลดโอกาสที่กระดูกจะเสียดสีกันได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นคอลลาเจนเนี่ยมีความจำเป็นทั้งเรื่องของผิวเรื่องของกระดูก และที่สำคัญนะคะอวัยวะภายในร่างกายเนี่ยมีคอลลาเจนหุ้มอยู่ คอลลาเจนเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับอวัยวะภายในร่างกาย แล้วก็ช่วยปกป้องอวัยวะหลายๆตัวที่อยู่ในร่างกายด้วยอย่างเช่นหัวใจตับม้ามอย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้จะไม่มีกระดูก เพราะฉะนั้นก็จะมีคอลลาเจนล้อมอยู่เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นแล้วก็ปกป้องอวัยวะเหล่านั้นด้วยนั่นเอง ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปนะคะ จริงๆแล้วนะคะใน สินค้าของ Success More เนี่ยมีวัตถุดิบตัวหนึ่งนะคะที่ใส่ในผลิตภัณฑ์ตระกูลนูทรินอลถึงสามรายการด้วยกันนะคะ ซึ่งวัตถุดิบตัวนี้เนี่ยชื่อว่าตังถังเช่า จริงๆถังเช่าเนี่ยถือว่าเป็นราชาเลยนะคะ เป็นสุดยอดของสมุนไพรจีนตัวหนึ่งเลย ราคาเนี่ยอยู่ที่หลักแสนถึงหลักล้าน เท่าที่จำได้เนี่ยมีราคาสูงถึงสองล้านห้าต่อหนึ่งกิโลกรัมเลยทีเดียวนะคะ คนจีนถือว่าถังเช่าเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงกำลังนะคะ บางคนอ้างถึงว่าถังเช่าเป็นไวอาก้าธรรมชาติด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวมารู้กันว่าจริงๆแล้วถังเช่ามีสรรพคุณยังไงบ้าง แต่พูดถึงต้นกำเนิดของถังเช่าก่อนนะคะ จริงๆถังเช่าเนี่ยต้นกำเนิดเขาเกิดจากตัวผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อที่ไข่ทิ้งไว้ตามพื้นหญ้าที่ราบสูง จริงๆนะคะ ถังเช่าที่แท้ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากทิเบตภูฏานเป็นที่ราบสูงของประเทศจีนนั่นเอง มันเกิดจากหนอนผีเสื้อไข่ลงมาบนพื้นพื้นหญ้า เสร็จแล้วเนี่ยด้วยความที่บนพื้นหญ้าหนาวมาก พอไข่ฟักตัวเป็นหนอน หนอนก็เลยไชตัวลงไปอยู่ใต้ดิน อยู่ใต้ดินก็เลยกินพวกสปอร์ยีสต์ต่างๆที่อยู่ใต้ดินนั่นเองนะคะ พอกินมากเข้ามากเข้า หนอนก็เลยตายค่ะยีสต์สปอร์เห็ดต่างๆเนี่ยก็เลยแทงตัวขึ้นมาจากหนอนนะคะ แทงตัวขึ้นมาเป็นหญ้านะคะ พอเติบโตขึ้นมาเนี่ยตรงเมื่อสโตรนะคะ ด้านบนของถังเช่าเนี่ยเติบโตมากขึ้นเขาก็จะปล่อยสปอร์ออกมาฟุ้งไปทั่วทุ่งหญ้าทิเบตเลยนะคะ ก็เลยกลายเป็นตัวของตังถังเช่านั่นเอง จริงๆตังถังเช่าเนี่ยเขามีคอนเซปต์ว่าหนาวเป็นหนอนนะคะ ร้อนเป็นหญ้านั่นเองนะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นเหมือนหนอนอยู่ด้านล่างและด้านบนก็จะเป็นเหมือนหญ้าขึ้นมานะคะ มีการเล่ากันมาว่า นักกีฬานักกีฬาวิ่งนะคะ ชาวจีนหรือว่านักกรีฑานั่นแหละ สามารถทำไมสามารถวิ่งชนะชาวยุโรปที่ขายาวแล้วก็มีกำลังเยอะกว่าได้นะคะ ก็มีการไปสัมภาษณ์นะคะโค้ช กรีฑาชาวจีนก็เลยบอกว่าจริงๆเนี่ยนักวิ่งของคนจีนเนี่ยทานถังเช่านั่นเอง ถังเช่าจะเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือดนะคะ ช่วยปรับให้หลอดเลือดแข็งแรง แล้วก็ช่วยทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้นนะคะ หลายคนทานถังเช่าเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเลือดสูบฉีดนะคะ รู้สึกว่ากระบวนการทำงานของร่างกายดีขึ้นนั่นเอง ในผลิตภัณฑ์ของ Success More นะคะ มีสามรายการด้วยกันที่ใส่ถังเช่า อย่างตัวแรกนะคะ ได้แก่ตัว Cover More ตัวนี้จะเป็นถั่งเช่า สี่ร้อย มิลลิกรัม แล้วก็สารสกัดจากโสม หนึ่งร้อย มิลลิกรัมนั่นเองนะคะ ในนี้มีทั้งหมด สิบ แคปซูล ส่วนใหญ่เนี่ย Covermore ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้ชายก็ได้นะคะ ถ้าจะจัดประเภท แต่จริงๆแล้วเนี่ย Covermore สามารถทานได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเราต่างมีหลอดเลือดเหมือนกันหมดค่ะ และจริงๆแล้วเนี่ยโรคของหลอดเลือดเป็นโรคที่อันตรายนะคะ เพราะว่าในร่างกายมีหลอดเลือดเยอะมาก เราไม่สามารถรู้เลยว่ามันจะมีตรงไหนเปราะตรงไหนฉีกขาดหรือว่าหลอดเลือดตรงไหนที่ไม่แข็งแรงบ้างนะคะ การทานถั่งเช่า การทานโสมเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้ออกซิเจนในเลือดเพิ่มมากขึ้น เลือดสูบฉีดดีขึ้น ระบบเลือดไหลเวียนดีขึ้น และที่สำคัญก็คือหลอดเลือดมีความแข็งแรงมากขึ้นนั่นเอง ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใส่ถั่งเช่ามากที่สุดเลยก็คือ สี่ร้อย มิลลิกรัมนั่นเองนะคะ เป็นตัวที่แนะนำกัน ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นตัวฟิลิมอร์ค่ะ ตัวนี้จัดเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิงละกันนะคะ จริงๆจุดเด่นของฟิลิมอร์คือการรวมตัวกันนะคะของสมุนไพรไทยแล้วก็สมุนไพรจีนที่ช่วยดูแลระบบภายในของผู้หญิงทั้งระบบ แต่ว่าจุดเด่นที่ต่างจากตัวอื่นก็คือเราใส่ถั่งเช่าเข้าไปด้วยนะคะ ในฟิลิมอร์นะคะจะมีตัวฮอร์โมนที่เป็นฮอร์โมนทดแทนฮอร์โมนเอสโตรเจนก็คือสารสกัดจากตังกุยหรือว่าโกดเชียงนะคะ ตัวนี้จะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนเพศนะคะ ช่วยให้ระบบประจำเดือนมาปกติขึ้นลดอาการปวดประจำเดือนด้วยนะคะ แล้วก็อย่างหลายๆท่านนะคะที่มีปัญหาเรื่องตกขาวนะคะ สตรีท่านใดที่มีปัญหาเรื่องนี้เนี่ยในฟิลิมอร์นะคะจะมีส่วนผสมของสารสกัดจากถั่งเช่าด้วย แล้วก็สารสกัดจากเห็ดหลินจือด้วย ที่จะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลนะคะ ลดเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ลดอาการของตกขาวได้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ก็มีสารสกัดจากโกจิเบอรี่หรือว่าเกากี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสารสกัดที่มีวิตามิน แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระติดอันดับของโลกเลยนะคะ จะช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอยทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสขึ้นนะคะ สารสกัดจากขิง สารสกัดจากใบบัวบกนะคะ พวกนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบนะคะ ของอุ้งเชิงกรานนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการดูแลภายในเป็นอย่างดีเลยการทานฟิลิมอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของหนึ่งทำให้ระบบฮอร์โมนสมดุลขึ้นนะคะ ช่วยให้อาการปวดท้องประจำเดือน อาการเขาเรียกอาการข้างเคียงเวลาที่เราก่อนจะมีประจำเดือนนะคะ ผู้หญิงหลายคนจะทราบ บางทีเราจะมีอาการปวดหัวไมเกรนบ้าง ท้องบวมบ้างนะคะ อยากกินนั่นอยากกินนี่บ้างนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอาการข้างเคียงเวลามีประจำเดือนนั่นเอง ตัวนี้ก็จะช่วยลดอาการเหล่านั้นได้นะคะ แล้วก็ หลายๆท่านที่เวลามีประจำเดือนจะปวดท้องตลอดเลย ตัวนี้ก็จะช่วยดูแลระบบภายในของผู้หญิง และที่สำคัญนะคะ ระบบผิวพรรณก็จะดีขึ้นด้วย ทั้งฟิลิมอลแล้วก็คาร์บมอลนะคะสองตัวนี้เนี่ยทานนะคะ เวลาในการทานก็คือหนึ่งแคปซูลนะคะหนึ่งแคปซูลหลังอาหารเช้านะคะหนึ่งกล่องอย่างในคาร์บมอลมีสิบเม็ดใช่ไหมคะแต่ว่าในตัวฟิลิมอลเนี่ยในหนึ่งกล่องจะมีทั้งหมดสามสิบแคปซูลด้วยกันนะคะผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายนะคะที่มีส่วนผสมของถั่งเช่าด้วยนะคะก็คือตัวนูติก้าส่วนผสมหลักเลยก็คือตัวเบต้ากลูแคนนะคะตัวนูติก้าถือเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานนะคะคงความเป็นหนุ่มสาวแล้วก็คงความอ่อนเยาว์ไว้ได้ด้วยตัวเบต้ากลูแคนนะคะกลไกหลักของเขาเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวแล้วก็ทำให้เม็ดเลือดขาวในร่างกายแข็งแรงมากขึ้นเม็ดเลือดขาวเปรียบเหมือนทหารในร่างกายเราอะค่ะสมมุติว่าเจอเชื้อโรคนะคะเจออนุมูลอิสระต่างๆที่เข้ามาในร่างกายเนี่ยตัวเม็ดเลือดขาวจะเป็นตัวที่ช่วยต้านนะคะเป็นตัวที่ช่วยทำลายอนุมูลอิสระหรือว่าเซลล์ที่หน้าตาผิดปกติหรือว่ามลภาวะเหล่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในร่างกายมีเม็ดเลือดขาวมากก็จะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันในร่างกายมากนั่นเองนะคะตัวนี้จะประกอบด้วยเบต้ากลูแคนสามร้อยมิลลิกรัมนะคะและที่สำคัญก็คือใส่ในส่วนของถั่งเช่าใส่ในส่วนของโสมด้วยที่ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลร่างกายช่วยให้ระบบเลือดไหลเวียนดีขึ้นนะคะช่วยดูแลในเรื่องของระดับน้ำตาลแล้วก็ระดับไขมันในร่างกายด้วยที่สำคัญค่ะอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่านูติก้าเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยในเรื่องของการคงความเป็นหนุ่มสาวด้วยแล้วก็ทำให้ความอ่อนเยาว์เนี่ยอยู่กับเราไปได้นานขึ้นนะคะเพราะว่าสารสกัดส่วนใหญ่ที่ใส่ลงไปเนี่ยช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะคะไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากเม็ดองุ่นสารสกัดจากเปลือกสนก็ตามนะคะแล้วก็มีสารสกัดจากเห็ดหลินจือด้วยที่ช่วยในเรื่องของการดูแลตับด้วยนะคะถือว่านูติก้าเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลสุขภาพแบบครบวงจรจริงๆค่ะสำหรับนูติก้าหนึ่งกล่องนะคะจะมีทั้งหมดสามสิบเม็ดนะคะวิธีทานก็คือทานหนึ่งเม็ดก่อนนอนค่ะเพื่อช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนั่นเองเพราะฉะนั้นแนะนำให้ทานนูติก้าทุกวันเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ สำหรับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ในตระกูลนูทินอลที่ภูมิใจนำเสนอเลยนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะตัวเอสเวล่าเอสเวล่าเนี่ยมีจุดเด่นตรงที่เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติค่ะเป็นว่านหางจระเข้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะจริงๆเนี่ยว่านหางจระเข้เป็นพืชหรือว่าสมุนไพรที่คนไทยรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะแต่ความแตกต่างของเอสเวล่าเนี่ยต่างตรงที่เราไม่ได้ใช้ว่านไทยในการผลิตนะคะว่านที่ใช้ผลิตเนี่ยเป็นว่านสายพันธุ์บาบาเดนซิสนะคะจากแอฟริกาใต้จัดว่าเป็นสายพันธุ์ว่านหางจระเข้ที่มีคุณค่าทางอาหารมากที่สุดถ้าเทียบกับว่านหางจระเข้ด้วยกันนะคะจุดเด่นของเอสเวล่าเนี่ยจุดเด่นอยู่ที่ มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างสดแล้วก็ธรรมชาติมากนะคะโดยการคงคุณภาพของสินค้าไว้นะคะมันจะต้องผ่านกระบวนการผลิตให้จบภายในสองชั่วโมงนะคะเริ่มต้นจากการตัดว่านหางจระเข้ออกจากต้นเลยทีเดียวนะคะซึ่งที่โรงงานนะคะเราก็จะมีไร่ว่านด้วยนะคะมีไร่ว่านที่ปลูกเองด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผ่านเวลาผ่านกระบวนการเข้ามาเนี่ยกระบวนการแรกก็จะเป็นการปอกนะคะปอกกาบว่านออกหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเหลือเป็นวุ้นว่านพอเป็นวุ้นว่านเสร็จแล้วเนี่ยก็จะผ่านกระบวนการในเรื่องของการบดนะคะแล้วก็บรรจุ packing ใส่ขวดเนี่ยอย่างที่บอกว่ากระบวนการที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยจะจบเสร็จสิ้นภายในสองชั่วโมงถามว่าเหตุผลคืออะไรเหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราผลิตจบนะคะกระบวนการทั้งหมดภายในสองชั่วโมงเนี่ยคุณสมบัติแล้วก็คุณค่าของว่านหางจระเข้เนี่ยจะอยู่ครบเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเอสเวล่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ธรรมชาติมากๆแล้วก็ได้คุณค่าจากธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยทีเดียวสำหรับคุณสมบัติของว่านหางจระเข้เอสเวล่านะคะในว่านหางจระเข้เนี่ยจะมีสารหลักๆเด่นๆที่สำคัญนะคะยกตัวอย่างเช่นสารอะโลคูตินอะล็อกตินเอโพลีแซคคาไรด์นะคะซึ่งจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของการช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อในเรื่องของการต้านเชื้อนะคะในเรื่องของการสมานแผลเพราะฉะนั้นเนี่ยเอสเวล่าจะเหมาะมากค่ะสำหรับท่านใดที่ป่วยนะคะแล้วก็ต้องการพักฟื้นแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายจากโรคเหล่านั้นนะคะแล้วก็เหมาะกับหลายๆท่านที่แข็งแรงอยู่แล้วอย่างเราๆนะคะแล้วก็ต้องการปกป้องร่างกายนะคะจากโรคต่างๆที่จะตามเข้ามาตามอายุที่มันล่วงเลยไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการทานเอสเวล่าก็จะทำให้ร่างกายท่านแข็งแรงขึ้นนะคะเอสเวล่าเนี่ยถ้าเกิดว่ายังไม่ได้แกะกล่องซีลออกนะคะจะสามารถเก็บไว้ได้หนึ่งปีโดยหลีกเลี่ยงแสงแดดแล้วก็ความร้อนแต่ถ้าเกิดเปิดขวดออกแล้วแนะนำนะคะว่าเอสเวล่าควรอยู่ในตู้เย็นค่ะจะสามารถเก็บได้ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะวิธีการทานนะคะก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงค่ะทานเอสเวล่าสามสิบมิลลิลิตรด้านในจะมีแก้วให้นะคะสามสิบมิลลิลิตรเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะคะเพื่อช่วยป้องกันนะคะแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายด้วยค่ะ สำหรับ S Item นะคะถือว่าเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่หนุ่มสาวท่านใดที่ไม่อยากแก่ก่อนวัยหรือว่าอยากคงความเป็นหนุ่มสาวไว้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยทีเดียว S Item ประกอบด้วยสเต็มเซลล์จากพืชทั้งหมดถึงสี่สายพันธุ์ด้วยกันนะคะทั้งตัวแรกเลยก็คือตัวแอปเปิลจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะสเต็มเซลล์จากองุ่นกาเมจากฝรั่งเศสนะคะ rosehip แล้วก็สารสกัดจากบลูเบอร์รี่นะคะซึ่งสารสกัดในตัวของพืชทุกรายการที่พูดมาเมื่อกี้เนี้ยนะคะก็จะช่วยในเรื่องของหนึ่งการช่วยชะลอวัยนะคะช่วยบำรุงเซลล์ลดความเสื่อมของเซลล์แล้วก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะใน S Item เนี่ยยังมีส่วนประกอบหลักเป็นตัวของ แอล-อาร์จินีน ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยนะคะกระตุ้นให้ร่างกายหลั่ง growth hormone หรือว่าฮอร์โมนความเป็นหนุ่มสาวนั่นเองแล้วก็ช่วยทำให้ระบบเลือดไหลเวียนดีขึ้นนะคะ S Item เนี่ยหนึ่งกล่องจะประกอบด้วยทั้งหมด สิบสอง ซองนะคะ วิธีทานง่ายๆก็คือฉีกซองแล้วก็เทลงใต้ลิ้นนะคะ เพื่อให้ตัว S Item เนี่ยสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองนะคะสเต็มเซลล์จากพืชเนี่ยจุดเด่นก็คือจะสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายนะคะ แล้วก็เป็นวิธีที่ปลอดภัยด้วยนะคะ หลายท่านทาน S Item แล้วเนี่ยรู้สึกว่าร่างกายสดชื่นขึ้นนะคะ เพราะว่า S Item เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูเซลล์นะคะ นอกจากจะทำให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งสดใสช่วยชะลอวัยที่จะเกิดขึ้นตามกาลเวลาแล้ว ก็ยังช่วยทำให้เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเนี่ยฟื้นตัวแล้วก็มีความแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ในตระกูลนูทรินอลนะคะ ได้แก่ตัว Target ซึ่งมั่นใจว่าเป็นตัวที่ตรงกับความต้องการของหลายๆท่านตอนนี้เลยนะคะ ได้แก่เหล่า Gen S ทั้งหลายนะคะ Gen S เนี่ยได้แก่ Generation of Screen ค่ะ ซึ่งมั่นใจว่าหลายท่านในที่นี้นะเป็น Generation of Screen แน่นอน ด้วยความที่ว่าทุกวันนี้นะคะ เทคโนโลยีก้าวไกลไปมาก การสื่อสารก็ก้าวไกลตามด้วยเช่นกันนะคะ หลายท่านมีทั้ง Facebook นะคะ มีทั้ง ไลน์ พกสมาร์ทโฟน iPad iPhone คือเราใช้ชีวิตอยู่กับจอตลอดเวลา หลายท่านทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ หลายท่านขับรถตอนกลางคืนนะคะ ทุกท่านใช้สายตานานมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่สายตาจะเสื่อมก่อนวัยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวด้วย ใน Target เนี่ยจะรวมสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตาโดยเฉพาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูทีน ซึ่งลูทีนเนี่ยจะเป็นสารที่มีอยู่แล้วนะคะ ในจอประสาทตา ตัวนี้ก็จะช่วยลดการเสื่อมของจอประสาทตาด้วย มีวิตามิน เอ ที่ช่วยบำรุงสายตานะคะ และที่สำคัญเนี่ยเป็นการรวบรวมผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากๆ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตาโดยเฉพาะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่โกจิเบอร์รี่นะคะ และอีกตัวหนึ่งที่ชนว่าสำคัญเลยก็คือตัวบิวเบอร์รี่นั่นเองนะคะ สารสกัดจากเบอร์รี่ทั้งหมดเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะคะ ช่วยลดความเสื่อมของจอประสาทตานะคะ ช่วยให้ทัศนียภาพหรือว่าทัศนะในการมองเห็นดีขึ้นนะคะ Target เนี่ยหนึ่งกล่องประกอบด้วย สามสิบ แคปซูลนะคะ แนะนำให้ทานวันละ หนึ่ง แคปซูลหลังอาหารเช้านะคะ จะเป็นตัวที่ช่วยบำรุงสายตาแล้วก็ทำให้ท่านมีการมองเห็นที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับกลุ่มผลิตภัณฑ์ต่อไปของ Success More นะคะ ได้แก่กลุ่มของ Skin Care แล้วก็ Cosmetic ค่ะ ได้แก่กลุ่ม S Mone นั่นเองนะคะ จริงๆกลุ่มนี้เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ทาง Success More ถือว่าเป็นจุดแข็งเลยนะคะ เพราะว่าประธานผู้ก่อตั้งของเรานะคะ คุณหมอสิทธวีเกียรติชวนันท์ นอกจากจะเป็นนายแพทย์นะคะ นอกจากจะเป็นนักธุรกิจแล้วเนี่ยยังมีส่วนของคลินิกเสริมความงามถึง แปด สาขาด้วยกัน เพราะฉะนั้นนะคะ คุณหมอจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของสกินแคร์มากๆ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ S Mone นะคะ อย่างแรกในเรื่องของวัตถุดิบค่ะ เราใช้วัตถุดิบคุณภาพสูงนะคะ เป็นวัตถุดิบที่ถือว่าเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์เลยนะคะ แล้วก็ เป็นวัตถุดิบที่เน้นว่าวัตถุดิบใหม่ๆนะคะ ยังไม่ค่อยมีในท้องตลาดนะคะ ก็จะนำมาใช้ผลิตเป็น เอสโมเน่ ทุกตัวนั่นเอง ผลิตภัณฑ์ของ เอสโมเน่ นะคะ ตัวแรกที่ช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดผิวหน้านะคะ ได้